สวัสดีครับ คุณผู้ชมท่านผู้ชมนี้กลับมาต่อกับ ShopperKung Talk Special นะอย่างที่ว่า Special อีกแล้วแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดราม่าแล้วนะเลิกแล้วจบแล้วอย่างที่ว่าพี่ไม่ทำคลิปเรื่องดราม่าต่อแล้วแต่ว่าพี่อยากจะขอความช่วยเหลือจากน้องๆนิดนึงอ่าอย่างที่ว่าก็คือว่าพี่กำลังจะทำเป็นเหมือนกับเป็น Channel Trailer ก็คือว่ามันเป็นระบบของ YouTube อย่างหนึ่งก็คือว่า YouTube เนี่ยเวลาคนบางคนที่ไม่เคย Subscribe Channel เรา กดเข้ามาที่ Channel เราครั้งแรก มันจะโชว์ตัววิดีโอตัวเนี้ยเป็นตัวแรกเป็น Channel Trailer ซึ่งพี่อยากให้น้องๆช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรือบนโพสต์บนเพจใช้บนเพจพี่บนเพจช็อปเปอร์คุง TVplay ของพี่นะผมนะ บน Facebook ก็ได้ ใต้คลิปนี้ก็ได้ อยากให้น้องช่วยกันบอกว่าอ่าตอนช่วง playlist ของของเกมไหนที่น้องชอบ แล้วมันดูแล้วมันสนุกที่สุด มีช่วงเวลาไหนที่มันสนุกที่สุดอะไรอย่างคือ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ยพอจะเข้าใจไหมเนี่ยก็คือว่ามันกับอยากให้พิมพ์บอกเป็นแบบ playlist เกมที่เกมที่พี่ cast แล้วน้องชอบจะกับ The Gang ก็ได้จะกับใครก็ได้เกมกับ The Gang อะไรก็ได้ แล้วก็อยากจะให้บอกว่า moment ไหนที่น้องชอบที่สุดพี่จะเอามานั่งคัดคัดคัดแล้วก็มาเอามาลงลงลงเป็น Channel Trailer ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเวลามี Subscriber แบบว่าเวลามีคนที่ไม่เคย Subscribe เราเข้ามาใช่ไหมจะได้เห็นว่านี่นะเป็น Channel ShopperKung ที่มีเกมนั้นเกมนี้ตลกแค่ไหนสนุกยังไงเกมนั้นเกมนี้เกมนู้นเกมนั้น น้องลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้หรือบนเพจพี่ก็ได้นะผมซึ่งพี่จะตั้งโพสต์ไว้นะผมนะโพสต์วิดีโอนี่แหละนะช่วยกันนิดนึงนะครับผมขอบคุณมากครับผมโอเคบ๊ายบาย